สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ ลุงประเทืองสวัสดีครับลุง
ครับครับสวัสดีครับ
แข็งแรงดีเหมือนเดิมแหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
<laughs> เจอแล้วรถไทยประดิษฐ์นะครับ อันนี้มันคือรถหยอดนะครับ ขนาด 20 แถว
เจอกับแล้วลุงประเทืองลุงสวัสดีครับ
เอาทีละแผ่น
นี่ ลุงอายุเท่าไหร่
ลุงได้รางวัลพระราชทานนะครับ
72 ครับ
72
นี่ลุงประเทืองนะครับ นี่ลุงเบอร์โทรมาได้โทรมาได้ใช่ไหม
เอาอย่างนี้ไม่มีแล้วโทร
ลุเบอร์โทรโทรได้ไหมลุง
โทรมาได้ใช่ไหมลุง
เนี่ย898นะ
ครับ
ครับ
เออ
0898นี่นะครับโทรมาได้นะครับ
ต้องเอาเบอร์โทรติดไปหน่อยคนจะถามเยอะ
โดยความร่วมมือกับกรมการข้าวสำนักงานเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์
เบอร์โทร อันนี้ เป็นอะไรเนี่ย
สนใจติดต่อเนี่ยครับวังแดง
รางวัลอะไรลุงได้นี่มา
ไอ้ตัวนี้ใช่หน่วยงานไอ้กรมการข้าว
อ๋อ
กับเกษตรจังหวัด ตัวเนี้ยที่ได้ หน่วยงานสนับสนุนไง
สุดยอดมากนะครับ
เดี๋ยวจะมีอีกป้ายอีกนะทุกคนนี่
แล้วนี่ไปนี่ก่อนนี่ก่อน ไอ้นี่ที่เขาสนับสนุนได้ตังค์ทางการเลย
อ๋อดีนะครับ
เนี่ยกรมการข้าวอะไรทุกอย่างเนี่ยเราจะ
ก็
เป็นแค่เครื่องบิ๊กนะครับ
ของลุงก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนี่เป็นข้าวนาตม
คือเครื่องบิ๊กตัวเดียว
ครับนี่น้ำต้ม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่
เองนะครับผม ขอดูอีกแผ่นนะ
บ้านของลุงด้วยนะครับ
ครับได้เลยครับ ผมจะพาไปดูรถนะครับ
ลุงแกทำคนเดียวนะครับเชื่อมเองตัดเองทุกอย่างนะครับอายุ72
อันนี้รางวัลครับ
รางวัลพระราชทาน
ในรางวัลพระราชทาน
รางวัลพระราชทาน
รับจากร10เลยนี่ ใช่ไหมลุง
ได้กี่ใบโอ้โห
อันนี้ลุงใช่ไหมเนี่ย
นะครับ
1 2 3
โอ้โห อันนี้พระเทพ
อันนี้พระเทพอันนี้รถหยอดโดยตรง
นี่นะครับนี่ลุงนะครับ
6 รางวัลนะครับ
โอ้โห
6 รางวัลนะลุง
นะ
6 รางวัล
6 รางวัล
รางวัลเยอะมาก
นู่นนู่นนู่นพระราชทานเนี่ยโน่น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 
ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ
หนึ่ง
1เลยนะครับของประเทศ
โอ้
โอ้โหสุดยอด
เอางี้ดีกว่าลุง คันเดียวในโลก
ครับถูกต้อง
คันเดียวในโลก
ถูกต้องครับ ก็ดูการันตีตรงโน้นเลยเนี่ยพระราชทานแล้วเนี่ย
อันนี้รางวัล
รางวัลอะไรสารนะเนี่ย
สวท
อันนี้สวท
เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิต
อันนี้ก็สวท
อ๋อ
ยกหน่อยยกหน่อย
สวท
มัน
อันนี้เนี่ย
ครับ
ปริญญาบัตร
นาตมสำหรับการปลูกข้าวนาตมโอ้นี่รางวัลนะครับ
ยอด
สาขาเกษตรและเทคโนโลยี
ตอน
ครับ
ลุงได้รางวัลเนี่ยอายุลุงเท่าไหร่ เนี่ยที่ได้รางวัลกับประเทศนะครับ
นี่นะครับ
ก็มันสออะไร
โอ้รางวัลเยอะมาก
เก้าอ่ะเดี๋ยว49
อายุเท่าไหร่
เออ
เท่าไหร่ลุง
49 พ.
49
ศ. 49
พ.ศ.
49 เอา
49
ที่รับ
ถือว่าพ.ศ. 49นะครับตอนนี้ลุงอายุ72ถ้านับย้อนไป
59 59
59 ตอนนี้65
59
โอ้ 559
6 ปี7ปี
7 ปีตอนแรกก็ลุงก็ได้ประมาณ 60 กว่า
ถูกแค่ 59เนี่ย
ครับ
60 กว่านะครับ
แล้วก็ดูคน
ลุงคันนี้ สิทธิบัตรเรียบร้อย
รุ่นนี้ติดบัตรเรียบร้อย
ไม่ได้ลุงจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
สิทธิ์
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
แล้วทำตัวใหม่ก็ยื่นแล้ว
อ๋อ
แต่ยังไม่ออกใกล้จะออกแล้ว
ครับ
โอเคครับลุง
ลุงแกมีสิทธิ์บัตรนะครับ
นี่เป็น20 แถว
20 แถว
เดี๋ยวให้ลุงเชื่อมให้ดูด้วย
ถูกต้อง
นี่ล้อหลังนะครับ
เดี๋ยวให้ลุงดูกันนะครับ
มีบังโคลนด้วย
นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับผม
ลุงยางแบนเนี่ยล้อหลังเนี่ยลมอ่อนแล้วนะ
เดี๋ยวมาดูได้เลยนะเพราะว่าลุงทำคนเดียวเลยที่อู
คนเดียวครับ
เครื่องบิ๊กนะครับผม
ยอด
ยาวเลย
ตัวนี้ 390
เอาเชื่อมเอาก้อนนี้ครับ
Honda GX 390
แค่รุ่นเก่า
เป็นไง
เอ๊ะตัวนี้
อูทูอัปมา
กี่แรงนั่นเนี่ย
รุ่นหลังต้องดูแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังนะ
เครื่องบิ๊กนี่กี่แรงนะลุง
13
13แรงอ๋อ
แรง
เครื่องยนต์ตัวเดียวนะ13แรง
เกียร์นี้
เกียร์ shuttle
ลืมไปเลย
เกียร์ซาบูรุไอ้เกียร์3ล้อใช่ไหมลุงหรือเกียร์อะไรนะ
ลุงเกียร์รถอะไรนะตุ๊ก
เป็นเกียร์
เกียร์ 3ล้อตุ๊กๆนะครับ
ตุ๊ก ตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กนั่นแหละตุ๊ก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 นั่นแหละ
นี่นะครับ
สันพาลวนเลยมั้ง
โอ้โห โอ้ ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นทางด้านหลังนะอันนี้คือด้านหลังทำไว้ขับ ไว้ขับเคลื่อน การมันหงายท้องบุกเขมร
อ้าวลุงอันนี้ไว้ทำไมเนี่ย
นั่นเวลาเผื่อว่าไปติดลมลึก
วิน
ข้ามคณะ
วิน
อาวุธมันขัดไม่ได้
อ๋อ
วิน ไปได้ทั่วทั้งบินทั้งงัดทั้งอะไร
ทั้งวิน
โอ
ทุกอย่าง
ทั้งงัด้
นี่ทั้งวินทั้งงัด
เหล็กอะไรสันนึกออกได้ไหม
มันเหมือนคล้ายๆเสียมอ่ะ
กระเสียมมาแบกกระเสียมอ่ะ
ครับ
มันมีกี่เกียร์นะลุงผมลืมไปแล้ว
5 เกียร์ครับ5 เกียร์
เดินหน้า
1 2 3 4 5
เดินหน้าอย่างเดียว
6
ถอย 6 ถอย
นี่นะครับ 20แถว
ตัวนี้เป็น20 แล้ว
4 5
ตัวนี้นะ
บล็อกละ5 4บล็อก
เดียวแหละผมเคยเห็น
เป็น 20นะครับผม
ของลุงคนเดียว
เฮ้ยมีแต่ด้วย
ลุงเปิดไฟได้ไหมอ่ะเปิดไฟได้ไหมครับหรือต้องติดเครื่องก่อน
อ๋อได้เดี๋ยว
อันนี้ข้าวไก่ มีไฟด้วยก็คืนลุงก็หยอดได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้เคยก็หยอดได้
ลุงก็หยอดคืนป่ะ ก็หยอดคืนด้วย
ที่ผ่านไป ลุงทำวันละ70 ไร่อยู่ 2-3 วัน
อืม
เป็นไงเป็นลุง อายไหม
<laughs>
เด็กรุ่นหลังต้องดูเป็นตัวอย่างนะ
อันนี้เปิดไฟได้ อ๋อ
แรงไหม
อันนี้ไฟเลี้ยว
อันนี้ไฟหน้าลง
เอา
อ้าวไม่ดับเลยตัวนี้
แต่ว่าเป็นสตาร์ทมือ
ตัดมือ
สตาร์ทมือนี่คือมือดึง
ครับ
มือกระตุกดึงนะครับ ไม่ใช่สตาร์ทบิดกุญแจครับ <laughs>
ไอ้ไม่ใช่ตัดกุญแจ ไอ้เรียกตัดมือ
สตาร์ทมือครับ
นั่นหยอดเข้าญี่ปุ่นมา
อันนี้หยอดข้าวไก่
ไอ้เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวเปิดมันเอาเข้าออก
ต้อง
เนี่ยเข้าญี่ปุ่นไม่เคยเห็นไหม
ครับ
13 แรงเครื่องบิ๊กนะครับ Honda
ลุงจะเดินละ เอ้ย ลุงจะเดินแล้วใช่ไหม
โอ้ นี่เขาหยอดเข้าไก่มาแล้ว
อันนี้คือตอนหยอด ตอนหยอดก็จะมีระบบกลไกฉุดอีกตัวหนึ่งนะครับ ข่าวล่วงมาแล้วเนี่ยล่วงปุ๊บ ปุ๊บ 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 นี่นะครับมันก็จะสม่ำเสมอนะครับ อันนี้มันก็จะ ตอนหยอดจะไม่เชิงว่าจะเป็นแถวนะก็จะเป็นจุด จุดอย่างนี้นะครับ มาหน่อย แล้วก็จะเป็นจุดอย่างนี้นะครับของลุงนะก็จะเวลางอกมาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ
ยาวกี่เมตรลง
ดำนะครับเหมือนข้าวดำเลย
กว้างกี่เมตร เมตร2 วา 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 เมตร ต้นทุนสูงไหมเอางี้ดีกว่า
โอ้รุ่นนี้ อ่ะก็โอเคนะครับ
ปรับข้าว เยอะน้อยปรับได้ใช่ไหมลุง
นี่ลงมากลงน้อยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่องศานี่ลงมากลงน้อย
ครับ ปรับข้าวได้
หากว่ามางี้ลงมากเนี่ย
อ๋อนี่ตัวนี้มันจะงัดขึ้น
นี่ลงมากนี่
อ๋อเลยครับ
โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมนี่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  นี่มันก็จะบีบไว้
องศา
แน่นอนนะผมนึกว่าจะปรับไม่ได้ <laughs> นี่ปรับได้
ไล่ตัดลุงไล่กิโล
ปรับก็ปรับตัวนี้นะครับปรับสองปรับทีละ สองกองเอาง่ายๆมีที่ปรับสองฝั่งนะครับ
ไม่เขาไม่เลยนะไม่
วันนี้มาหยอด10 กว่าไร่นะครับผม หยอดก็ไร่ละ180นะครับ เมื่อกี้ลุงหยอดแค่ไร่ละ150 บาทแต่ว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงนะครับแล้วลุงก็มาไกลด้วยนะเดินทางมาประมาณ30 กิโลนะครับเพื่อที่ว่าจะมาหยอด ลุงหยอดกี่กิโลนะ
ที่เอาไว้นี่14
ไร่ละ
15 14 ต่อ 15 โล
ประมาณไร่ละ14-15 โลโอ้โห
เฉลี่ย
พอดีแล้วนะขนาดนี้พอดี
หากว่าต่ำสุด 6-7 โลก็ได้
6-7 โลก็ได้อ๋อ ชอบมาก เป็นไงพี่เอสนใจ
ผมผู้ขับได้ไหมเหมือนลุงอ่ะ
<laughs> นี่
ลุงเก่งอ่ะ
ตัวนี้ แค่ประคองไว้เฉยนะครับ ลุง จะไปยัง
รุ่นนี้ใช้พานรุ่นใหม่คงจะทำรุ่นใหม่อีกจะเป็นพานอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> ลุงมีหลายสเต็ปมากนะครับ
นี่รุ่นนี้เป็นระบบเที่ยว เดินใช้พาน เนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
สะพานไม่มีแล้ว
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ
แต่ไม่โดน
ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ทีนี้ผมมียาชาวบ้านแท้เลย
สวัสดีครับ
พอไปคานปุ๊บ แล้วก็จะ